ก็เลยมีคนถามว่าทำไมไม่ทำเองล่ะกลัวล้างไม่ออกหรือเปล่า
หวัดดีค่ะ
มันจะล้างไม่ออกโอเค
พบกับสองสาวเฮ็ดคริป Channel อีกแล้วมื้อนี้ นางเอกน้อย บ่สำบายจ้า ไปหาหมอมาแล้วแม่นบ่ คุณหมอวางได คุณหมอว่าจังได ฮะ คุณหมอว่าจังได คุณหมอว่าอีหลาเป็นหยัง ฮะ โอ้ยมาเป็นตาลีตูนแท้ มาเป็นตาลีตูนนางเอกน้อยแท้ หืม คุณเสียงหมักกระดิ่งมาแต่ใสนอ เสียงหมักกระดิ่งนี่หยังนอดังติ้งติ้งอยู่ คุณหมอให้ยาอะไรมามั่งโอ้ยหนาวแต่ว่า หืม คุณหมอให้ยาหยังมาเนี่ย คุณหมอให้ยาอะไร มามั่งนางเอกน้อย มีไข่บ่ มีไข่บ่ โอ้บ่ไข่ปกติ คุณหมอตรวจโควิดให้อีหลาบ่ โอ้ สิหักแต่ จะอ้วกเหรอ นอนจ้านอนจ้า นอนจ้า นอนลูกนอน นอนล้มอยู่นี่ ล้ม ให้นางนอน เพราะ นางไม่ได้นอน ทั้งคืน นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ นอนนะจ๊ะนะจ๊ะ เอ้ยอย่าไปใกล้น้องหลายน้องสิติดไข่น้ำ
เอาแน่ลืมเอาให้เขาไปปั้นให้มันอีกละ
มาค่ะ ช่วงบ่ายมาเป็นยังไง
หาย
หายอ้วกยัง
หายอ่ะ
หายแล้วจ้าบอกเรื่องเนอะ
หายแล้วจ้า
น้องพิมพ์หายจากอ้วกแล้วจ้า
นี่คือหายจากวงแล้วจ้านี่มันหายแล้วสิแม่
จ้า ไปปั่นจักรยานบ่
ไป
ไป ใส่รองเท้า ใส่เอาเจ้าหญิงอะนะ
ได้สเปลล่าสเปลล่าไม่อยู่
อืมอิซาเบลล่าไม่อยู่
ได้
ลุกขึ้นแล้ว <laughs> อาการสาหัสลุกแล้ว
อาการสาหัส
ขี่ไปทางไหน
แล้ว
ไป อาการสาหัสสากัน ขี่รถได้แล้ว
มาผมคือแน่ๆหน้าผากงามๆแน่
บ่ ผมทรงนกหัวขวนเนาะ
ยันไปแรงๆ
จูงเอาจูงเอา
จูงเอาก้อนลูกให้มันวิดไปหอดปูนก่อน ไป ที่ตลาดทุกว่าสิตาเขาเด้อนี่สิ เอาปลาสะ
ไปดีแล้วใกล้ๆเรา
ปลาหลักเที่ยวหรอ มาเร็วบ่เกี่ยวง่ายดอก กินเที่ยงบ้าน
โอ้หายตากูละ
ใส่ตู้ก็ว่าสู่เที่ยวสนายาย วันที่เก่าที่แม่ว่ากูจะไปตากแม่มันที่สุภาพอยากแต่ วันที่เก่ามันขนาด
ไป
กูสิไปหัวสวนกู น่ะเนาะ คนขึ้นเมืองเขาบอกไว้
ไป ไป
เอามันก็ว่าแง่แล้วเนาะ
อืม อืม ยู
ไปอยู่มะ อยู่มะอยู่มะ
โอเคมันเป็นยังไงแม่
ไก่มันเหงาตัวน่ะมะ ไป
มีมูเลย
เออ
สามสองสามกูปฏิมาบ้านดอก
มันมีมูแล้วมันเป็น
ไปส่งเจ้าบ้านนี่เสีย
โอ้ยเกี่ยวเข่าใสอะดิ
อันเจ้าเขาให้น่ะมันนำหงมันลงไปส่งเจ้าบ้านนี่เสีย
โอ้
บ่ได้
ไปไปไปมีเงี้ยลีเบาหยอก
ไปบ่ได้
บ่ให้
มาออกกำลังกายจะได้แข็งแรง
ไปฟ้ารถ พอเพียงหัวปกติ
มามามาจะได้แข็งแรงถีบให้แง้ง
เกียบเกียบไม่ยำ
ไก่แจ้ มา
นี่คุณรวย ตามตูดน้าอ่ะ
เอาหนีรถเกี่ยว
อ๋อมาละมาแกไงจะไปถึงน้านี่เหรอ ไม่ได้ตามมาจักหน่อย
<laughs>
ใส่เนื้อใส่นี่นะหัวนี่หน่อย
พูนอยู่พุ่น
หัว หลุดไหล
ไหลมา
ใส่ก็พอเห็นเนื้อหน่อย
พูนมันอยู่ขอกเฟียงพุ่น พุ่นเดี๋ยวนอนลองงองหูแวะแวะอยู่พุ่นเดี๋ยว
แม่มันใจหายได้หนิเงี้ยเลี้ย
หายมันหายตัว
ที่เป็นเลยคือเป็นสีเป็นสีสีขาวเนี่ย
เอาคืออันเห็น ไม่ทันได้เกี่ยวของมีสีดวเกี่ยวของไผ่
ของเรียน
โอ้ไปอยู่ทางคุณน่ะ
มันมีนมเด็ก
เออมันมีนมแหละมัน ท้อง
เจ้าตอนหอยอยู่นั่นล่ะ
เออ
มันมองใครล่ะ
หลังจากนางเมื่อเช้า
แม่มันมอง
เมื่อเช้า
จะได้หน่อยมันจะได้หน่อยมอง
นางอ้วก อ้วกแล้วดีช่วงบ่ายกับไข้เน่แล้วพี่น้อง
มันจะได้หน่อยมองยังไง
อืมมา
จะได้หน่อย
ได้พานางออกมาปั่นจักรยานเล่น
ไหนจะได้หน่อยมองยังไง
มามา
จะได้หน่อยแม่เขาจะเรียกว่าจะได้หน่อย
จ้า นางกะไปหาหมอแล้วกะได้ยาหมอมากินหมออนามัย หมออนามัยก็บอกว่า
หวานนี่ล่ะแม่หวาน
จ้า อาหารเป็นพิษนางก็เลยได้ยาลด นี่มากิน กะไข้แน่แล้ว นางก็เลยมาขี่พานางมาตากแดด ขี่รถ แต่ละรถเกี่ยวคือว่าเห็นรถเกี่ยว เห็นแต่รถขนรถเกี่ยว เห็นแต่รถขนรถเกี่ยว แต่รถเกี่ยวอยู่ไหนแม่รู้
เกี่ยวมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
มาเกี่ยวข้าวไง
ข้าวไหน
นั่นไงข้าวมีไงสีแดงๆน่ะนะ ไป ปั่นไปทางไหน ปั่นไปทางนั้นก็ไป
ไหนไหน
เวียนหัวไหม เวียนหัว มือบ่ได้เฮ็ดงานแบบสำบายมากเลย หน้าเกี่ยวก็ไม่ได้เกี่ยวค่ะ
ไกลๆจ้า
เออไปไกลแล้ว
ที่มาปี
มาเดี๋ยวมันก็ออกไปพุ่นมาพี่กะลูก
เฉยจ้า
ใกล้แล้ว นั่งตากแดดตากแดดดูรถเกี่ยวข้าว เรามาดูรถเกี่ยวข้าวกัน พรีมี่ เจ้าหญิงสุดสวย ของครอบครัว กินนรีเหรอ นั่นปะ กินนรีสีดา อุ้ย <laughs> อุ้ยแดดแดดต้องแดดต้องพี่น้อง พานางมาเบิงรถเกี่ยวเขามาเบิงรถเกี่ยวเขา
ข้าวเขียวกระจายเลย
บ่ไปอีกแล้วบ่ <laughs> นั่นพานางมาเบิงรถเกี่ยวเขาเบิ่ง โอ้แลนไว้เถอะเนาะ อืม ไปไป โอ้ยยืนยืน ทำไมเกี่ยวแบบนี้ล่ะคะ ยืนหันหน้ามาหาแม่ ไปยืนกลางๆ โอ้รถไปเงี้ยแกน มาลงมาลงมา ฤดูการเก็บเกี่ยว
อันนี้มันคือจากสัตว์สัตว์ออกมาน่ะ
<laughs> เสียง
อันนี้คือจากสัตว์
เจ้าไปไม่ได้แล้วนั่นไม่ต้องให้ไปไม่เงี้ยวางไปก่อน เป็นหยัง <laughs> พายเอารถเกี่ยว สูคือว่าไปหอบเฟียงมันมันเหยียบลงไปแล้วพุ่น เกี่ยวสีบ่ายอย่างจังสั่นเนาะ เหยียบเฟียงเบิดดวน
เฮ้ยให้หอบรถผู้ใดอีกละ
แต่
เฮ้ยให้อัน
หอบขึ้นกันแท้ไว้ตัวเนาะเฮือ มึงมึงมึงโอ้ยแม่ปวดขา
คิวดิ
เที่ยวอยู่บ้านไปได้อีกว่าไรไงแกน สาวน้อยมาดูรถเกี่ยวนาไม่ใหญ่สีจ้า เบิดแล้วจ้าเบิดแล้วรอบสุดท้ายแล้วจ้า ไป เรียบร้อย นี่พญาวางถอยลูก ถอยถอยถอย ถอยอีกถอย ไปแล้วลงอีกตะกร้าหนึ่งพี่น้อง เอ๊บเอ๊บเอ๊บเออ ไปไปไป ยางหลังคืออ่อนแท้ ยางหลังอ่อน ปลายปลายปลาย ปลายปลายปลายมึงไปเงี้ยกบ เอาเฟียงไปให้วาริน เออ เอาไปทางพี่เพียง เดี๋ยวเงี้ยกบออกมาก่อนห้องค่อยไป
อยากจะเที่ยวไงเนี่ย
รถไงกบลูก
รถเที่ยวไม่ไปไหนอ่ะ
รถเกี่ยวลงเกี่ยวให้นั่น ไปฮะ กลับบ้านฮะไปทางนี้ รถเกี่ยวรถเกี่ยวรถเกี่ยวจ้า เอาก็ไปย่างคนเด้อลูก ให้ที่สองแล้วของยายศรี อันนี้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วไปเล่นไง แล้วมันคันคายนะลูก โอ้โหฟางฟาง เอาลงไปเบิ้งไป อยากเล่นเฟียงพี่น้อง ลงไป <laughs>
มันมานี่น่ะ
มันบ่มีน้ำหรอกลูก เห็นบ่นั่นเห็นบ่ จะขึ้นบ่มา ทำไมไม่เล่นล่ะ ฮะ ทำไมไม่เล่น มาแล้วนู่น รถเกี่ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วรถเกี่ยว ฮะ เพิ่นกับว่ามันเกี่ยวแล้วเด้อลูกนั่นเพิ่นมาเกี่ยวดอก กลับบ้านนี่ล่ะอยากกลับบ้านละติลูก เมื่อยละ เมื่อยหยัง มามามานี่ นี่
อะไรจ๊ะ ปั๊บปั๊บ
กลับบ้านไปใส่ลูก เบิ่งรถเกี่ยวก่อนหุ่นมั้ง อันนี้ก็ข้าวเจ้านั้นข้าวเหนียว อันนี้เด็กน้อยพี่มี่จ้า นางบอกว่าอยากกลับบ้านแล้ว
ปั๊บ
สิกลับบ้านไปยังไป กลับบ้านแล้วก็พาไปเบิ้ง เขา นะ นะเขาอั่น นะนะจำพี่น้อง ไป ไปเบิ้ง ไปเบิ้งเขามันบ่มีบางงาดอกลูกอันนี้
เอาหนูไม่ช่วยยังไงเนี่ย
อันนี้มันงานั่นซื่อๆ ไปเบิ้งเขานะจำไป
ไม่เรียนอยู่
ฮะ โอ้มันบ่แทงดอกบางนองน่ะมันมาได้แก่ นาง ย่านยานองว่าซั่น ไป มันมาหันได้แก่ลูก มันแก่แล้วมันคอยสิปากเฮา ไปไป
ที่ไหนเห็นไหม
อืม ไปลูกไป ไปไป ไปดูข้าวเราสิมันงามเหมือนแม่หยีสีไหม ดูห่วงข้าวของยายสีจ้า เออ <laughs> หนูได้เหรอไปนี่ลูกลงไปนี่ ลงไปนี่เออไปลงไป อุ้ยหญ้านะมันยี่สีกับบ่อืดอย่างมาพากันมาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย หญ้างัวน่ะ เอ้ยเบิ่งห่วงเข่ายายสี
เนี่ย ผมมีหัวเด็ก
เนี่ย
ผมมีหัว
มียี่สีบ่มีงัวติลูก เอามียี่สีบ่มีงัวกะ พ่อยี่กบเด้พ่อยี่กบพ่อยี่ไรเด้
นี่เด็ก
เออ พ่อยี่กบพ่อยี่ไรมีงัวก็บ่มาเกี่ยวเอาดี พี่น้องน้ำยายสีก็ยังอยู่ไปลูกไป ไปไป
อ๋อเอาไปทำกับของกินเถอะ
จ้ะ
แม่นี่รู้อย่างเหนียวใช่ไหม
หญ้านี่หญ้ากำลังจะปรุงนี่เอางัวมาลามได้จ้ะ เอางัวมาล่ามได้นะจ๊ะ
แม่
ฮะ
แม่อยากให้ ยังเท่า
ไปทางนี้
แม่นี่มันคือไงคะแข
หญ้าบ่
อืม ต้นนี้
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ไปเบิ้งเขาเฮานี่นี่เขาเฮาเห็นปะ
นี่เด็
นี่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 อุ้ยตายลูกนี่
นี่เด็
นี่ นี่เขาสองเท่าเฮ็ดคลิป Channel เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่มา เดี๋ยวแม่พากลับไปเบิ้งข้าวเหนียวกัน
เหนียว
เออ อืม นั่งหายอ้วกแล้วก็เลยพามาเบิ้งรถเกี่ยวพามาเบิ้งอันนี้พามาออกกำลังกายจังน้อย
แม่
อันนี้เขาย้ายสี
แม่
ไหน เขางามบ่ เขาแม่งามบ่
เขาเจ้าลูกเขาเหนียวเนี่ย
เขาเจ้าลูกเขาเจ้าแม่งามบ่
แม่แต่ว่าเขามาปลูกอีกได้จังไหน
ฮะ
แต่มาปลูกอีกได้จังไหน
จักแล้ว
หลาของหลาเด้
ของโอของอีหลาติเออเดี๋ยวเกี่ยวแล้วแม่ขาย แม่ขายให้น้ำ แม่แบ่งให้อีหลาน้ำ พี่น้องนี่ข้าวเหนียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอีหลีอีหลีไป นั่งถามแม่นี่เด้อ นั่งถามแม่นี่เด้อ
ที่ไหน
แม่ไปเบิ้งเขาทางนั่นจะเขา
มันที่อยากไปละ
เออเดี๋ยวแม่ย่างกลับมา เด้อพี่น้องนี่เข่าสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel อันนี้ข้าวดำนี่นี่พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย เข่าสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel มาคักมาแน่แท้ พุ่นข้าวเหนียว โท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  ข้าวเหนียวสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ไหม โทโทโท โทพี่น้องเอ้ย น้องพี่มันย่างบ่ไหวจ้าก็เลยอยู่พุ่น ยายภาพก็เลยมา ย่างให้พี่น้องเบิ่งเขา สูงท่วมหัวยายภาพเลยพี่น้อง เขาน่ะสูงท่วมหัวเลย สูงท่วมหัวยายภาพเลยจ้า เบิ่ง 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 เบิ่งเขา ยืนอยู่คันนาได้นี่จ้า ยืนอยู่คันนาถ้าบ่ยืนอยู่คันนาสิขนาดใดนี่ ยายภาพยืนอยู่เทิงคันนานี่จ้า บ่รู้ว่าจักไรจ้าที่เขาจำให้มึง โอ้ยมาคักมาเนี่ยแต่พี่น้องเขาล้ม เขาล้มเขาล้ม อันนี้น้ำบกนี่จากละจ้ะ มึงเป็นเงาเป็นก้อนอยู่ โอ้มาเด้อคนเอ้ยมาเด้อ สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel เฮ็ดนาน้ำเขาหลังเทียเด้อพี่น้องเบิงเบิง เป็นตาได้บ่นี่ เป็นตาได้บ่ มีป่าบ่นี่พี่น้อง มีอยู่เห็นสิแม่นปลาหยังบ่รู้ อู้ ถ้าบ่ลมนี่พี่น้องเอ้ยมันลมมันลม ลม ไป น้องพิมพ์ถ่าแล้วพี่น้อง น้องพิมพ์ถ่าแล้ว พานางเมียบ้านนางอยากกลับบ้าน ต้องพานางไปอาบน้ำตะเวนน่ะจ้ะ แต่นางก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ดอกจ้ะ แต่ก็อยากให้นางอาบตะเวน ไป ไปย่างไปย่างไปไม่ต้องจูงแขนลูกย่างไป
ไปอาบน้ำแล้ว
จ้าไปไปเดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำ อีหล่าเวียนหัวบ่ลูก เวียนหัวบ่ บ่เวียนที่ไปผุนย้ายสียางอยู่ผุน ไป
แล้วนะ
ไปไป ถ้าเขาบ่ไทยง่ายก็สิได้เฮ็ดอีกปีหน้า ปีหน้าอยู่ดอกพี่น้อง ปีหน้าสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดดีๆ
พวกเขาอยากเขา
จ้า ปีหน้าสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดดีๆ มึงข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็บ่ซ้ำว่าขี้ให้พี่น้อง งามอยู่จ้า เพราะว่ามันได้ปุ๋ยเด้ แล้วก็เฮ็ดให้เดียวซ้ำนะ พี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้านะ ไปไปไป ไปไปไป เวลากลับบ้าน คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel นี่เด้อค่ะ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจน้องพรีมเนี่ยเด้อค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วจ้า น้องพรีมบ๊ายบายเลย สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย พบกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ